ขอบคุณทางด้านของโปรโมเตอร์ผู้จัดกันด้วยครับวันนี้ยุทธภูมิขุนศึกตระกูลหยางนะฮะจัดผลงานชิ้นโบแดงแล้วก็ขอบคุณทางด้านของโปรโมเตอร์จากฝั่งครับประเทศเพื่อนบ้านจากกัมพูชาครับทบินสอดันชัยแล้วก็เปียกคาแคร์ด้วยที่ร่วมให้การสนับสนุนนะครับ บนเวทีครับยกแรกกับยกที่หนึ่งนะ
ก็ ดูขยับก่อนเลยครับ เพชรพยัคฆ์ เรียกว่าเป็นมวยที่ปราดเปรียวครับชกได้ถึงสิบยกครับเพชรพยัคฆ์ แรงไม่มีหมดเจอกับมวยบูมะขามขึ้นข้ออย่างทางด้านเพชรตาทองวันนี้น่าสนใจนะครับว่าเกมจะออกมาแบบไหน
บูเตี้ยสั้นมาขามขึ้นคอก็คือทางด้านของเพชรตาทองนี่จากระเปมาศครับแดงนี่จากสุพรรณบุรีนะฮะสุพรรณบุรีนี่เป็นเมืองนักร้องนะฮะ นานๆทีแล้วเราจะได้เห็นนักมวยนะฮะ โอ้อย่างทางด้านของเจ้าเพชรสุพรรณปออ่อนนุชก็ถือว่าแชมเปี้ยนนี่หลายเส้นนะฮะ
ครับ
ทำมานี่มาประเภทว่าเก่งแกร่งทั่วแผ่นครับทางด้านของเด็กจากสุพรรณบุรีนะฮะ
อันนี้ก็น่าจะตามรอยรุ่นพี่ได้นะครับเพชรพยัคฆ์เพราะว่าหลังๆมานี่ผลงานแกดีเหลือเกินครับชกมาไม่กี่ครั้งประมาณยี่สิบกว่าครั้งแต่ว่าโอ้ชื่อเสียงนี่แกฮอตติดลมนะครับคุณลุง
โดยเฉพาะทางด้านของเพชรพยัคฆ์นี่ก็ ทางนู่นแหละครับชายทะเลฝั่งตะวันออกก็หาคู่ต่อกรยากนะฮะ
ครับ
นี่จนประเภทมาเดินสายก็มาถึงโซนอีสานภาคกลางนี่ก็อยู่ในทำเนียบแชมป์ของชมรมสยามภาคกลางตะวันออกนะทางด้านของเพชรพยัคฆ์พรพยัคฆ์มวยไทยนะ นี่เป็นยกแรกกับยกที่หนึ่งนะ ครับวันนี้ขอบคุณท่านผู้ชมที่อยู่ภายในสนามแล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านด้วยนะ
เอาละฮะ
ชมไปพร้อมกันกับเรานะฮะ
เริ่มแล้วครับเริ่มมีการท้าครับพอเตะแรงขึ้นแล้วครับเตะแรงใครครับใครเตะก่อนครับเพชรตาทองเตะก่อนครับแรงก่อนแล้วเพชรพยัคฆ์ก็มาเอาคืนทีนี้เขาเรียกว่าแย่รังแตนแล้วฮะ
เริ่มสะกิดต่อมโมโหแล้วครับคุณธนพลเข้าไปจิ้มลำตัวครับเพชรตาทองโดนเข่าเสียบครับอย่างนี้มาและโอ้โหกลับระฆังมาพอดีอ่ะไปกินน้ำก่อนน้องแล้วค่อยมาสู่สู้กันต่อ บนเวทีนี่แจ้งเลยครับกรรมการนี่ยันยงมูลนิสารนะฮะ
เรา
นี่จากทีมงานของสุนทรศรีวรานะ เอ๊ะครับวันนี้ก็ มาเสริมทัพพิเศษนะอ้าวจิ้มลำตัวครับด้านของ โอ้โหครับเตี้ยสั้น อยู่นอกไม่ได้ครับต้องถึงตัวครับคุณธนพล
ถ้าชกแบบนี้สนุกครับเพราะว่าทั้งคู่ต่างไม่หนีกันอยู่แล้วครับดูการไล่แขนครับเพชรพยัคฆ์พอยืนอย่างนี้ดูสูงกว่าเห็นได้ชัดแต่ว่าเพชรตาทองครับเตี้ยล่ำตาหน้าตานี่แกแบบไม่มีเหล่าเต็งเลยครับเดินชนนะครับมาตัดลำตัวที่ซ้าย
ก็ลูกหลานนายกสมาคมนักลงทุนจากลำปลายมาศนะฮะ ไม่เจ็บไม่ใช่เพชรตาทองเลยฮะ
แล้วก็เดินอย่างเดียวด้วยนะ
นี่
หลายหลายครั้งครับหลายไฟที่เห็นแกเดินนี่ ใหญ่กว่าเธอก็เจอมาแล้วพูดง่ายๆเลย
ฮะ ประเภทว่าแฟนๆไม่ถามว่าเขาหายใจทางไหนนะ สงสัยหายใจทางรูขุมขนแล้วครับทางด้านของเพชรตาทองนะ
ทั้ง ไม่ใช่เหงือกนะครับ
เริ่มแล้วครับ
ไม่ใช่ครีบนะครับเอาละครับเข่ามาแล้ว
เริ่มมาแล้วครับ เ
มีอะไรเคลื่อนไหวไหมคุณลุงเห็น
เด็กเด็กสุพรรณเป็นยังไงฮะ
เจอกับเด็กบุรีรัมย์
อ่าเจอของฝากจากบุรีรัมย์หรือเปล่านะฮะ
แล้วเดินดีด้วยครับเพชรตาทอง เพชรพยัคฆ์กำลังพยายามที่จะไม่ให้เพชรตาทองเข้าใกล้ เพราะว่าเข้าใกล้แล้วมันจะเหนื่อยมันหมัดซ้ายตัดลำตัวคือที่เข่าขวาแลกขวา
โอ้มวย มวยเชิงสูงอย่างทางด้านของเพชรพยัคฆ์วันนี้เจอมวยที่ บุกหนัก นี่ตระกูลรถถังตระกูลแซมสั้นก็คือทางด้านของเพชรตาทองแหละครับมาแล้วครับเริ่มแรงขึ้นมาแล้วครับท่านผู้ชมนะ
เอาละนะตอนนี้ขับรถมาไกลมาจากโน่นเลยฮะสุพรรณบุรีอย่างน้อยก็สามสี่ร้อยโลมาเจอกับมวยเจ้าบ้านที่อยู่ใกล้ครับขวางแล้วโดนเข่าขวาเสียบก่อนเพชรตาทองตีขวาคืน ขวามา ดันเข้ามุมดันเข้าเชือกดันเข้าก่อน ไล่ดีครับเข่าแรกเข่า แม่ไล่แขนดีครับคุณลุงครับอย่างนี้ถือว่าไม่ไม่มีใครเอาเปรียบใครเลยก็เอ้า
โอ้โหเหลี่ยมนี้นะ บิดนิดเดียวครับ บิดนิดเดียวเพชรพยัคฆ์หงายท้องเลยครับขึ้นมาสู้ต่อเอาจิ้มด้วยหมัดครับ
โอ้
โอ้โหต่อยปากแล้วก็ไปกินน้ำก่อนครับมหาชนสาขาบุรีรัมย์ท่านผู้จัดการ โชตินินทิติมณีศักดิ์ที่มาเป็นเกียรติด้วยวันนี้ที่ลืมไม่ได้ก็เปียกคาแคร์ทวินสอดันชัยที่ให้การสนับสนุนวันนี้บนเวทีครับ
ยกที่สามมาแล้วครับเพชรพยัคฆ์มวยหูหนึ่งชัยวัฒน์แดงส่วนน้ำเงินเพชรตาทอง เค ไอ มอเตอร์เข้มข้นแล้วครับตอนนี้
สนุกแล้วครับถึงตัวแล้วครับ เพชรตาทองนะฮะ ดูว่าดิ้นหลุดหรือเปล่าทางด้านของเพชรพยัคฆ์นะอ้าวนี่ครับจังหวะสุดท้ายครับเจอเหลี่ยมนะ
อ่า แม่สั้นกว่า
ล้มลงไปอีกครับ
สั้นกว่านะคุณลุงแต่ว่าเหลี่ยมนี้แกดีเลยครับบิดบิดแล้วเอาทำให้เพชรพยัคฆ์นี่เสียทรงไปสองครั้งแล้วครับ
นี่ครับมวยเด็กอยู่ในชั้นแถวหน้าของวงการมวยเมืองไทยแล้วนี่ขยับเข้ามาครับหนูหุยบิดมาโดนเข่าขวาของเพชรพยัคฆ์บ้างเพชรตาทองตีเข่าซ้ายเข่าขวาแทงอีกทางฝ่ายทางตีเข่าครับชุดนี้มาดูว่าชุดนี้ใครตีใครเสียบเข่าขวา เพชรตาทองแทงเข่าซ้ายครับ เพชรพยัคฆ์สวนคืนหรือเปล่ายังไม่ได้ครับยังไม่เอาได้มาเป็นหนึ่งกันของเพชรพยัคฆ์เพชรตาทองตีเข่าขวาดันไปถึงเครื่องแทงเข่าซ้ายสนุกแล้วครับคุณธนพลครับ
แม่ โอ้ยน่ารักมากเลยครับมวยคู่นี้ไม่มีใครยอมใครตอนนี้เพชรพยัคฆ์ไล่แขนดีครับอ้าวเอาละฮะมันติดมุมครับกรรมการช่วยแยก
แยกก็ไป
สู้เข่ากันใหม่
แยกไปสู้กันใหม่กลางเวทีเข้ามาเจอซ้ายครับเข่าขวาไปเพชรพยัคฆ์ตีโต้มาแล้วครับเริ่มตีได้เพชรพยัคฆ์แทงเข่าขวา อ้าวโดนไปสี่เข่าเอาคืนไปเข่าหนึ่งแล้วเข่าขวามาแทงเข่าขวาเอาจังหวะสุดท้ายเอามาฮะต่อยปากไปเลยจิ้มลำตัวโอ้ล่างสลับบนอย่างนี้เจ้าพระคุณนุนช่องเอ้ย
นี่ครับ
อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับแบบนี้นะ
นี่ยังกับมวยหนึ่งร้อยปอนด์มวยน้ำหนักห้าสิบกิโลเลยครับท่านผู้ชมครับโอ้เพชรพยัคฆ์แกก็สู้สุดฤทธิ์นะครับตอนนี้เพชรโอ้
จังหวะสุดท้ายครับเจอเหลี่ยมบิดหงายท้องหักพวงมาลัยหงายท้องลงไปอีกลุกขึ้นมาสู้ต่อเวียกบัตโดนต่อยลำตัวอ้าวดูชุดนี้ใครตีใคร เสียบเขาอ่ะบิดเข้ามาทางขวาครับเพชรพยัคฆ์ตีเข่าซ้ายเพชรตาทองเข่าขวาอัดเข้าไปเข่าซ้ายของเพชรพยัคฆ์เพชรตัดเพชรนะครับงานนี้นะ
อาวุธไม่หนีกันครับมันอยู่ที่เหลี่ยมเล็กๆน้อยๆใครจะโดนอีกเท่านั้นเอาเอาแล้วครับมาเสียบขวาได้แล้วครับเพชรพยัคฆ์คืนบ้างครับ
โอ้ โอ้ เม็ดนี้ เม็ดนี้ครับเสียบทะลุทะลวงเหมือนกันเพชรพยัคฆ์อ้าวจบ้ด้วยเข่าส่งไปกินน้ำครับ
โอ โอ้ ยกสำคัญครับยกสี่ยกไฮไลท์แต่จริงๆแล้วมวยไทยสำคัญทุกยกครับคุณรุ่งสุริยา เพชรพยัคฆ์ เพชรพยัคฆ์มวยหูหนึ่งชัยวัฒน์ครับแดงเป็นผู้มาเยือนแต่ว่าโอ้ยกสามนี่แกแกมันไล่แขนดีแล้วสู้เข่าได้กับเพชรตาทองถือว่าสู้ในคู่ขี้มากครับแต่ว่าคือจังหวะนิดเดียวอย่างที่เราบอกนะครับว่าอาวุธมันไม่หนีกันครับแต่ว่ามันมีจังหวะที่เล็กๆน้อยๆของเรื่องเหลี่ยมเท่านั้นแหละครับ
ดู
โอ้
ดูครับนี่ครับขยับเข้าไปแล้วแล้วของเพชรตาทองแล้วเล่นเป้าใหญ่ก่อนอ้าวเริ่มโดนเพชรพยัคฆ์เหมือนกันโอ้โห นี่ครับพอขาลอยนี่บิดเลยกันนะของเพชรตาทองครับ
คือคือแกปล่อยให้แทงนะครับเพชรตาทองเพชรตาทองแกปล่อยให้แทงแกรอจังหวะพลิกเหลี่ยมเสียบซ้ายโดโต้ขวาคืน
โอ้โห ลูกลูกหนัก
เสียบขวาจะเอาคืนยังไม่ได้ครับเหลี่ยม
ลูกหนักลูกชัดเจนนะ นานๆมาทีแหลมเพียบเนี่ยทางด้านของเพชรพยัคฆ์นะ โอ้โหดูครับดูชุดนี้ใครเสียบใครมาสิมาสิครับมาแลกกันเลยครับโอ้โหอยู่ทางด้านของมุมกล้องครับมุมนี้อ้าว อ้าวพี่เลี้ยงถอยหลังไม่นิดหนึ่งเอาบิดเข้ามาเสียบเขา
เหลือเหลือกำลังครับคุณรุ่งครับ ไอเหลี่ยมนะพอเห็นแล้วครับฝีมือพอเห็นแต่เหลืออยู่ที่กำลังครับใครจะคงทนแค่นั้นเอง
ดู แต่เข้ามาโอ้ยดูชุดนี้ครับมาดูชุดนี้ครับ
โอ้ แม่ เพชรพยัคฆ์แกอาศัยลูกโก่งแล้วแทงเนี่ยฮะลูกน่าเกลียดน่าชัง
ดูดูเสียบเขาชุดนี้ครับมุมนี้นะเอาแล้วนะครับต่างฝ่ายต่างตีใกล้เชือกไปนิดนึงเอาถอยหลังมาสกุลแทงเข่าซ้ายดูโดนเข่าขวา
โอ้
โอ้โหถอยแล้วแทงครับเม็ดเมื่อสักครู่นะ
ลูกสกรูครับ
โอ้โห
ลูก
สกรูถอยหลังแล้วแทงเสียบขึ้นไปนะ
มองเห็นหลุมนะครับพอมองเห็นหลุมแล้วสกรูแล้วเสียบปังเลยครับโอ้
โอ้ ก็ถือว่าเป็นลูกที่สร้างความกดดันให้ทางด้านของเพชรตาทองอ้าวจบยกสี่ไปพักดื่มน้ำชมบ้านนานะฮะ อ่ะกลับมาชมกันต่อยกที่ห้ายกสุดท้ายนะ กลับวันนี้ขอบคุณท่านผู้ชมที่ ติดตามรับชมอยู่ทางบ้านแล้วท่านผู้ชมที่อยู่ภายในสนามนะให้กำลังใจในการทำงานของทีมงานพักยกหนึ่งหนึ่งแปดนะ นี่ดูว่าครับทางด้านของเพชรตาทองนะ ไม่มีอะไรนะครับหมัดศอกเท่านั้นที่จะเปลี่ยนเกมแล้วก็พลิกสถานการณ์ได้นะ เอาเล่นเป้าใหญ่ดูในเสียบเข้าไป มาแลกกันกดเข้าไปโอ้ยหมัดหมัดน่ากลัวมากครับ ดูดูมุมนี้นะไอ้ครับ โอ้ต้องยอมรับว่าเพชรพยัคฆ์วันนี้นี่ มาดีเกินคาดนะ ดูครับ ดูชุดนี้ โอ้โหเตะไม่โดนนะขยับเข้าไปอีกครับสั้นกว่าครับอยู่นอกนี่ลำบากนะต้องถึงตัวนะอยู่ห่างนี่เข้าล็อกแข้งกันนะของเพชรพยัคฆ์ครับ นี่ครับจอมเดินสายจากสุพรรณบุรีนะ โอ้กระวันนี้มาเยือนถึงถิ่นนะ โอ้เข้าไปได้ครับเข้าไปขยับมาโอ้โหอย่างนี้ โอ้เสียบแหลมๆนะ แม้ขนาดยกสุดท้ายในเกมยังไม่ปิดนะ โอ้โดนถีบกระเด็นกระดอนไปทางด้านของเพชรตาทองนะบอกบอกไหมบอกมือว่าไม่ต้องมาแล้วเพื่อน พอแล้วครับไม่พอครับเพชรตาทองเมืองพอไม่มีแล้วครับมีแต่เมืองพลนะฮะ นี่ลากมาโอ้ยแทงเข่าเม็ดนี้แต่แต่บางไปนิดหนึ่งนะ ช่วงปลายปลายนะช่วงปลายยกครับคุณธนพลนะ
ครับก็ถือว่าเป็น เป็นภาพที่น่ารักนะครับเพราะว่าทั้งคู่นั้นอาวุธที่ออกมานี่หนักตั้งแต่ยกแรกเลยครับ โดยเฉพาะในช่วงจังหวะต้นๆเอ เพชรพยัคฆ์แกไปตั้งรับพอได้จังหวะนี้ไล่แขนแล้วเสียบลูกแหลมๆนี่โอ้โห มาถอยแล้วครับรอเวลาแล้วครับแล้วก็หมดยกครับหมดยกครับเดี๋ยวดูคะแนนสักแป๊บหนึ่งครับผู้ชนะมีรางวัลพิเศษ แปดพัน ใช่ไหม ครับผม ก็กรรมการยันยงครับ รวมใบคะแนนเรียบร้อยแล้วสุดท้ายก็ไปที่นักชกมุมแดงครับ เพชรพยัคฆ์ มวยหูหนึ่งชัยวัฒน์เป็นฝ่ายเบียดเอาชนะไปแบบสนุกเหลือกินเหลือใช้เลยครับ